ความจริงของชีวิตคือ ทุกคนต้อง
ตาย
อยากตายก็
ตาย
ไม่อยากตายก็
ตาย
ตายแล้วไป
ปรโลก
ปรโลก ไม่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ จะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม จะเป็นชาติไหนภาษาไหนเนี่ยตายแล้วก็ต้องไป
ปร
ปรโลก ซึ่งมีคติเป็นสองอย่างคือ
สุคติกับทุกขติ
สุคติกับทุคติ นี่ทุคติ หรือไม่ก็เกิดเป็นเปรต เป็นอสุรกายมีกายวิกลวิการ เป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ละคติคือในสุคติและ ทุคตินั้นน่ะมีชีวิตยืนยาว ยาวนานมากเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นหลายๆล้านปีมนุษย์ เป็นกัปเป็นมหากัปจนลืมกันไปเลยแหละ ก่อนจะเดินทางไปสู่ปรโลก ก็จะต้องเข้าสู่สมรภูมิศึกชิงภพ ปิดงบดุลชีวิต การไปสู่ปรโลกเขาจะไม่ตัดสินกันที่ ใคร หล่อใครสวย ใครขี้เหร่หรืออัปลักษณ์ ใครรวยหรือจน ใครจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่มาจากไหนก็ตาม จะมีพวกพ้องบริวารเยอะมีอำนาจศาสนาใครตาม เขาตัดสินกันที่ บุญและบาป เพราะฉะนั้นสิ่งไรที่ได้กระทำไว้ก็จะมาปรากฏให้เห็นเป็นกรรมนิมิต ตอนใกล้จะละโลก ซึ่งจะเห็นได้ด้วยตัวของตัวเองเพียงลำพัง ผู้ที่อยู่แวดล้อมไม่อาจจะเห็นได้ ใครได้ทำความดีเอาไว้ ภาพดีๆก็จะเกิดขึ้นในใจ ใจก็จะผ่องใส สุคติก็จะเป็นที่ไป แต่ถ้าใครทำความชั่วเอาไว้ ภาพไม่ดีก็จะมาปรากฏให้เห็นในใจ ใจก็จะเศร้าหมองไม่ผ่องใส ทุคติก็เป็นที่ไป เห็นภาพรางๆแล้วก็ชัดเจนขึ้นไปเรื่อยๆชัดเจนขึ้น นี่ฝันในฝันไปนะเป็นอย่างเงี้ย ลองแห่ๆมาเลย มาแล้ว นี่ถืออุปกรณ์มาเลย อุปกรณ์ก็เหมือนกันในเมืองมนุษย์ แต่ว่าขนาดใหญ่กว่าเพราะตัวนายนิรยาบาล ที่เกิดขึ้นโดยวิบากกรรมตัวใหญ่ ปานภูเขาโลกาอุปกรณ์ก็ใหญ่ น้ำภายในจะเป็นสีดำ เป็นน้ำกรดที่ร้อนแรง ตัวเห็นเข้ากันด้วยตัวเองคตินิมิตนั้นหมองหนักเข้าไป ความหมองพากายละเอียดออกไปจากปากช่องจมูก แล้วก็ผ่านอุโมงค์มิติสีดำไปยังภพภูมิแห่งความเสื่อม โดยไม่ต้องมีใครนำไป ไปเอง ไปยังดินแดนที่มืดมิด ดินแดนนี้มีแต่ความมืด มืดทั้งภพ มืดถึงสัตว์ในภพนั้น ในนิรยาบาลสัตว์นรก เปลวไฟสีดำ ซึ่ง มนุษย์จะไม่เคยเห็นหรอก มีความร้อนแรงมาก น้ำกรดกับสีดำอะไรทุกอย่างมันสีดำไปหมดเลย แต่ภาพที่ จะให้ดูนี้เนี่ยได้พยายามทำสีสันขึ้นมาให้เจือจางลง เพื่อจะได้เห็นได้ชัดเจน ตายไปสู่มหานรกตัวก็ผอมดำ ตัวใหญ่ในปานภูเขาย่อมย่อม ผอมผอมทั้งดำมีเปลวไฟนรกสีดำ พื้นก็ร้อนแรง แล้วก็ถูกห้อมล้อมด้วยนายนิรยาบาล ผู้จะมาทำหน้าที่ทันทรมาน พร้อม ด้วยอุปกรณ์ในการทำทรมาน มาถึงก็ไม่ต้องคุยกันเลยลุยกันเลย จับขึงพืชนอน นี่ แล้วก็กรอกน้ำที่ตอนเป็นมนุษย์ได้ชอบ แต่ตอนมาอยู่ในมหานรกขุมห้านี้แต่แปร มาเป็นน้ำกรดสีดำร้อนแรง เข้าไปในปาก ผ่านไปทางไหนก็ไหม้ละลายมาหมดนี่ผ่านทางไหนก็ไหม้ ละลายเรื่อยมาจนกระทั่งละลายทั้งตัว นี่ละลายทั้งตัว ตายแล้วฟื้นตายแล้วฟื้น คืนชีพขึ้นมาใหม่ เป็นอย่างนี้นับครั้งไม่ถ้วน เป็นเวลา เป็นพุทธันดรทีเดียวคือยาวนานมาก หลายล้าน ปีในเมืองมนุษย์จนกระทั่งไม่ต้องนับกันเลย ชายคนนี้นี่ใจเนี่ยไม่หมองไม่ใส ตายแล้วกายละเอียดถอดกายมาอยู่ตรงนี้ ตายแล้วก็ออกมาวนเวียนอยู่บนพื้นมนุษย์ ไปเยี่ยมเยียนคนโน้นคนนี้เราเห็นเขาได้ยินเขาแต่เขาไม่เห็นไม่ได้ยินเรา พอครบ7 วันให้โอกาสในการระลึกนึกถึงบุญ นึกไม่ออกเพราะว่าใจมันฟุ้งเนี่ยไม่เคยทำ ไปเที่ยวที่ไหนเยี่ยมเยียนไหนก็จะต้องกลับมาที่เดิมที่ตัวตาย ตายโรงพยาบาลหรือที่บ้าน หรือที่ตรงไหน กลับมาที่เดิม พอครบ7 วัน หรืออยู่ในช่วง7 วัน นี่มาแล้ว ผิวดำทีเดียว กุมพันมาแล้ว ยักษ์ถึงมีหน้าที่ ที่จะนำพามนุษย์ที่ใจไม่หมองไม่ใสมาก ไปสู่ปรโลก แล้วเขาก็ คล้องมือเลยเนี่ย นี่ก็ ถือว่าชายคนนี้ไม่ค่อยมีพิษสงเท่าไหร่ก็เลยมาแค่3ถ้าหากว่าผู้ตายมียศถาบรรดาศักดิ์มากเขาก็จะเพิ่มปริมาณจาก3เป็น5เป็น7เป็น9เป็นอะไรต่างๆเยอะแยะ มีอาวุธหลากหลาย ข่มขวัญให้นักโทษกลัว แล้วก็ทะลุมิติไปสู่อีกภพหนึ่ง เปลี่ยนมิติเลย ฟึดจากมนุษยโลกสู่ยมโลก ทั้งคอทั้งข้อมือมีโซ่ล่ามมาหมด นี่ยังดีนะเดินธรรมดา ส่วนใหญ่จะลากกันเลยแหละ ถ้าดิ้นรนก็โดนอัด นี่เพื่อให้สุภาพก็เลยให้เดินมา แล้วก็ ไปเจอหมู่เดียวกันเลย หมู่ที่มาพร้อมกัน มารวมกันอยู่ลานหน้าโรงวินิจฉัย อาคารที่มีเยอะนะ ครบทุกเขตที่อยู่บนโลกมนุษย์ ตามเขตทั่วโลก ถ้าชาติฝรั่งเหมือนฝรั่งจีนเหมือนจีนไทยเหมือนไทย แล้วก็นี่ผู้ประกาศเรียกชื่อ ยืนอยู่คล้ายๆโพเดียมเนี่ย ตัวใหญ่ แล้วก็มีทหารอยู่ข้างหลังเจ้าหน้าที่ถือหอก ซีกนี้ก็เรียกซีกนี้ให้เข้าตรงกลางแล้วก็เข้าไป ผู้ที่ไปยมโลกสยองทั้งนั้นเปลือยกายหมด ก็เดินกันขึ้นไป เดินเข้าห้องโถง ห้องพิจารณา ในนี้ทั้งทึมทั้งอึดอัดทั้งร้อนแต่ก็ยังพอมีแสงที่เห็น แสงไฟนี่ยังคล้ายในเมืองมนุษย์ แล้วก็จะยืนเรียงนี่ข่มขวัญกันไปหมดเลย แล้วก็ เรียกคนหนึ่งเข้าไปข้างใน ไปนั่งคุกเข่าต่อหน้าพญายมราช ตรงนี้แหละน่าสะพรึงกลัวมาก ใครมาอยู่ตรงนี้นี่ จะมีฐานะเท่ากันคือเป็นนักโทษ จะกลัวหมดเลย ผู้นำมาก็จะอยู่ตรงแถวของเจ้าหน้าที่สองข้างทางน่ากลัว และนี่ก็พญายมราช ก็คือกุมภัณฑ์ยักษ์ชั้นจตุมหาราชิกา ดวงตาจะแดงนะ มองแล้วเห็นลูกในตาก็กลัวแล้ว ไม่กล้าสบตาแล้ว เสียงก็ห้าวกังวานลึกน่ากลัว นี่ผู้ช่วยพญายม นี่สุวรรณเลขา ก็จะมีสมุดหนังสัตว์เปิดขึ้น เปิดเหมือนเปิดใบลาน มีภาพของการทำความชั่ว นี่สุวรรณเลขาดูบัญชีทองคำ ดูกรรมดี เปิดพลิกขึ้นไปทางด้านบนมีภาพเกิดขึ้น เสียงเสริงมีหมดเลย
โอ้
อยู่ในนี้ ภาพที่จะปรากฏในบัญชีเนี่ยมันจะลอยออกมานะ